ใครที่พลาดเสื้อใช่ค่ะมีอีกหนึ่งตัว
มีอีกตัวหนึ่ง อืม
แต่ว่าเสื้อตัวนี้ค่ะ จะแจกให้สำหรับลูกค้าที่มีบัญชีค่ะ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค และมียอดฝากสูงสุดค่ะ
ไอ้ยะ
ตรงนี้เอามาโชว์เลยตอนนี้ใครที่มีบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคของเราค่ะ เล่มสีแดง
มันเป็นเรื่องของคนมีทรัพย์แล้วครับผมอันนี้นะฮะ
ๆนั่นแหละ
นะฮะมีตังก็เดินเข้ามาฮะนะฮะ
มีไหมจ๊ะ ลองเอามาดูซิใครที่แบบว่าเปิดบัญชียอดสูงสุด
มีไหนมาดูหน่อยดิ
เดี๋ยวรับเลยเสื้อตัวนี้
ฮะ ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยเซ็นให้
นี่นะฮะเออ
ดีไหมพร้อมลายเซ็นกันเลย
มีไหม
อ่ะด้านนี้ก่อนขอเปิดดูนิดนึง
อันนี้ฮะของใครครับอันนี้ของผมอันนี้ของคุณพี่ครับ
โอ้โหพี่เขาบอกว่ามีทุกบัญชีที่เป็นของธกส
โอ้ยตายแล้ว อ่าอันนี้หนึ่งอันนะฮะ
ตรงนี้ยอด สองหมื่น บาทอ่ะตรงนี้ไอ้ยะไอ้ยะ
เยอะอยู่
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
โอ้ ยเดี๋ยวบัดยืมตังเลย
อ่ามีเยอะกว่านี้ไหมคะ
นะฮะ นะฮะ
อ่ะอีกหนึ่งบัญชีด้านล่างบอกมีห้าแสนอยู่ไหนคะ
ข้างล่างข้างล่างมีบัฟข้างล่างมีบัฟเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย
มีป่ะ นี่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 ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อ่า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ่าไหนเมื่อกี้ใครตะโกน
เมื่อกี้ อันนี้แสนเอ็ด
ไหน
ตรงนี้แสนสามตรงนี้ยอดที่เยอะที่สุดค่ะคือหนึ่งแสนสามหมื่น
อ่ามีมีมากกว่านี้ไหมฮะ
มีมากกว่านี้ไหมคะ
คนไหนฮะ มาสิครับมามาไม่ไม่เชื่อโกหกคนไทยชอบโกหก
มาเลย ด้านนี้บอกว่าเปิดแล้วแต่ว่า
มานี่เดินมา
มีใบจองใบจองไม่ได้ค่ะเอาบัญชีอย่างเดียวเลยบัญชีสีแดงๆเอามาดู
สีม่วงได้ไหม
ไม่ได้
สีม่วงไม่ได้โกรธเอาไปเลย
ต้องเป็นออมทรัพย์ทวีโชคเท่านั้นค่ะสีแดงเล่มสีแดง
โกรธ มีไหมสีแดงมีไหม
มีไหมจ๊ะ
ตอนนี้สีแดงยังอยู่ที่ยอดเท่าไหร่นะสีแดงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
นี่พี่ตุ้ยของเราเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละค่ะอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นค่ะ
อ่าอ่ามีอีกไหมฮะมีอีกไหม
มีเยอะกว่านี้ไหมคะ
ผมไม่อยากจะเปิดของผมนะฮะผมเพิ่งเปิดไว้เหมือนกันนะฮะตั้งแต่คราวที่แล้วฮะยังไม่เติมนะฮะสองพันบาทนะครับผมนะฮะก็ไม่อยากจะอวดนะฮะ
เอาแบบนี้
ของคุณพี่ยังอยู่ที่แสนกว่าครับตอนนี้
มีไหมคะมีใครจะเกทับอีกไหม
มีไหมฮะ นับห้าเลยดีกว่า
เอานับหนึ่งก่อนสิพี่ตุ้ย
ก็ห้าย้อนลงมาไงนะฮะ
อ๋อ โอเคหนึ่งแสนสามหมื่นนับห้า
เออนี่เป็นไง
โหแปลกมากเลยไม่เคยเจอ
มีอีกไหม มีอีกไหม
หนึ่งแสนสามหมื่นนับสี่
มีอีกไหม คุณพี่เขากำลังไปหาเล่มแดงอยู่คุณพี่เล่มม่วงนี่เคืองมากเดินกลับไปเล่มแดงอยู่ไหนวะพี่ไปหาเลยหาเล่มแดงมีไหม
เขาจะไปทาสีแดงแล้วก็เอากลับมาใหม่
เอาไปทาสีแดงก็ได้ไปทาสีแดงไป่
ใช อ่ะหนึ่งแสนสามหมื่นนับสาม
สามแล้วนะ
หนึ่งแสนสามหมื่นนับสองและหนึ่งแสนสามหมื่นนับหนึ่งค่ะ
มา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 เดี๋ยวก่อนหนึ่งอยู่ยังไม่ศูนย์ยังไม่ศูนย์มีไหมเอาเดินมายกมือยังไม่รู้เลยเอาอะไรคะเล่มแดงครับเล่มแดงทวีโชคครับเป็นไงเห็นไหมเยอะจัดเนี่ยเดี๋ยวมันมีหลายเล่มนะฮะ
อ่ะ เอาไหมเอาอ่ะ ใช่ค่ะเอาของธกสนะคะไม่ใช่สีแดงของแบงก์อื่นนะอ่าต้องเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเท่านั้น
สีแดงนะฮะ ไม่เอามา อ่ะอีกเลขเดียวอ่ะ
โอเคเมื่อสักครู่อยู่ไหนเอ่ย
หนึ่งแสนสามหมื่นนับศู
อ่านับศูนย์ค่ะ
นย์เชิญขึ้นมาด้านบนครับเราจะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ
ขึ้นมาโชว์ตัวนิดหนึ่งอ่า
เดี๋ยวครับ คุณพี่ไม่ขึ้นมาฮะอ่ะส่งลูกขึ้นมาแทนนะฮะ
เขาบอกว่าเขาส่งตัวแทนขึ้นมาแทน
อ่า รับเสื้อแทนคุณแม่นะฮะคุณแม่ปะครับคุณแม่อยู่แล้วแหละครับคนไม่ใช่พี่สาวแน่นอนนะฮะอ่ะ เย่นะฮะ ขอบคุณครับคุณสุนทรมือด้วยนะฮะ
ค่ะซึ่ง ค่ะซึ่งใครที่อยากโชคดีแบบนี้ค่ะได้ถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยแล้วก็ใกล้ชิดกับพี่ตุ้ยแบบนี้ค่ะตอนนี้คุณยังมีโอกาสอยู่ค่ะรีบเปิดบัญชีเลยในส่วนของเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคค่ะเล่มสีแดงๆแบบนี้
อ่า ครับ ครับ ถูกต้อง
นอกจากจะได้ Meet and Greet กับพี่ตุ้ยในวันนี้กันแล้ว
ครับ
ก็ยังมีในส่วนของการลุ้นโชคต่างๆอีกด้วยค่ะทุกๆยอด
ครับ
สองพัน บาทค่ะคุณจะได้รับของรางวัล
ที่ที่จอดมอเตอร์ไซค์นี่อะไรครับอันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะแจกในช่วงวันสุดท้ายค่ะวันพรุ่งนี้
ชิงโชคนะฮะ
ใช่แล้วค่ะตรงนี้คือถ้าทำธุรกรรมต่างๆในบูธธกสของเราค่ะในงานนี้เท่านั้น
ครับ ครับผม
ใช่แล้วค่ะก็จะได้ลุ้นของรางวัลต่างๆตรงนี้ก็คือทุกอย่างแจกค่ะพี่ตุ้ยไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวเราไม่อยากขนกลับบ้านหนัก
ครับ ถูกต้อง ครับผม
แจกหมดเลยพรุ่งนี้แน่นอน
มาเอาครับมาเอาครับ
ค่ะตรงนี้ให้พี่ตุ้ยฝากในส่วนของผลงานนิดนึงเนาะว่าช่วงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ ครับผมตอนนี้ก็มีละครเมื่อกี้ครับที่แจกเสื้อไปนะฮะยอดรักนักสู้นะครับผมก็ฝากดูด้วยครับหกโมงครึ่งช่องสามนะครับ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้ค่ะ
นะฮะมาจีบกันบนเวทีแล้วนะฮะผม นะฮะไม่เอานะฮะไม่ใช่ฮะไม่ใช่
แต่ตรงนี้ค่ะก็ ให้พี่ตุ้ยค่ะฝากเพลงไว้กับ
ฮะ ครับ
ให้แฟนๆของเราค่ะชาวธกสอีกสักหนึ่งเพลงค่ะ
ใช่ถูกต้องครับก็อย่างที่บอกครับเตรียมมาหลายเพลงนะฮะก็เหลือเหลืออีกเพลงหนึ่งฮะเดี๋ยวผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะตรงนี้อีกสัก
ร้องจบหนึ่งเพลงเราจะมีกิจกรรมถ่ายรูปอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะตรงนี้อย่างที่บอกไว้ค่ะใครที่เปิดบัญชีในส่วนของเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคค่ะคุณจะได้รับสิทธิ์สำหรับถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยค่ะแบบใกล้ชิดกันเลย
ถามว่าอยากถ่ายไหมไม่อยากถ่ายก็ต้องถ่ายครับผมเพราะมาแล้ว
อยาก บังคับล็อกคอถ่าย
ครับล็อกคอถ่ายครับ
น่ากลัวมากค่ะพี่ตุ้ย
ครับผม นะฮะอ่ะทิ้งงั้นผมทิ้งท้ายเพลงสุดท้ายแล้วกัน
โอเคค่ะ
นะครับ